ละปฏิหันตาหันตารังผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบเจตารังละพเตชยังผู้ชนะย่อมได้รับการชนะต่ออาโกสโกจะอาโกสังผู้ด่าย่อมได้รับการด่าตอบ โรเสตารังจะโรสโก และผู้โกรธย่อมได้รับการโกรธตอบอาตกรรมวิวาเตนะโสวิโรโตวิลุมปติ และเมื่อกรรมให้ผลผู้แย่งชิงนั้นย่อมถูกเขาแย่งชิงไป กายสุจิงวจีสุจิงเจโตสุจิมนาสวังสุจิงโสจยสัมปันนัง อาหุสัพพมหายินังผู้มีกายสะอาดมีวาจาสะอาด มีใจสะอาดไม่มีอาสวะเป็นผู้สะอาดถึงพร้อมด้วยความสะอาดบัณฑิตทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้ล้างบาปได้สัพพรัตติงสุปิตวานาทิวาสังคณิเกระโต อุทาสนามทุมเมโท ทุกขสันตังคริสติ คนสามปัญญา เอาแต่นอนทั้งคืนชอบมั่วสุมกับหมู่พวกทั้งวัน เมื่อไรถึงจะสิ้นทุกข์ได้เล่าสุโสสาสุตวัฏนี การฟังด้วยดีเป็นเหตุให้การศึกษาเจริญสุตังปัญญายวัฒนัง
การศึกษา
เป็นเหตุให้ปัญญาเจริญปัญญายอัตถังชานาติ บุคคลรู้ประโยชน์ได้ก็เพราะปัญญายาโตอัตโตสุขาวโห ประโยชน์ที่บุคคลรู้แล้วนำความสุขมาให้ปาริตังคารุมารุยหายาทาสีเกมหันนเว เต่าตาบอดเกาะท่อนไม้เล็กๆย่อมจมลงในมหาสมุทรชั้นใด เอวังกุสีตมาคัมมา สาธุชีวิติ สีทติ บุคคลแม้มีความ
เป็นอยู่ดี
อาศัยคนเกียจคร้านก็จม
ลงใน
สังสารวัฏได้ฉะนั้น อันนี้มาจากหลายที่นะ ไม่ได้มาจากในธรรมบทนะ บทแรกกล่าวถึง กรรมและผลแห่งกรรมนั่นเองนะฮะ ถ้าอยากให้คนอื่นทำดีกับเราก็ทำดีกับเขาแค่นั้นแหละนะ ส่วนบท4ที่47กล่าวถึง นะความเป็นผู้ล้างบาปอันนี้เราเห็นอิทธิพลของศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ในยุคนั้นนะสมัยก่อนยังไม่มีฮินดูนะ ฮินดูมาเกิดในภายหลังนะสมัยก่อนเป็นศาสนาพราหมณ์ ที่เขาเชื่อว่าการอาบน้ำล้างบาปอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะพระเจ้ากลับตรัสไปอีกแบบหนึ่งว่าการที่จะล้างบาปได้คือมีกายวาจาใจสะอาดนะไม่มีกิเลสอาสวะคือกิเลสที่มันหมักนองอยู่ในใจของเราเนี่ยสั่งสมอยู่ในใจของเราเนี่ย นะคนชนิดนี้จึงจะเรียกว่าผู้ล้างบาป นะบทต่อมาก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะ คนขี้เกียจนอนทั้งวัน นอนทั้งคืนคุยทั้งวันอย่างนี้ไม่มีทางที่จะถึงความสิ้นทุกข์ได้ นะแล้วบทต่อมากล่าวถึงว่าการฟังการตั้งใจฟังฟังได้ดีทำให้การศึกษาคำว่าสุตตะสุตตะเท่านั้นนะแปลว่าการศึกษานะถ้าเราไปเห็นนะสุตสูสาคือการฟังด้วยดีนะทำให้การศึกษาเจริญ นะการศึกษาเป็นเหตุให้ปัญญาเจริญใช่ไหม นะปัญญาบุคคลก็จะรู้ประโยชน์ได้ก็เพราะ มีปัญญานั่นเอง นะประโยชน์ที่บุคคลรู้แล้วนำความสุขมาให้ นะอัตถประโยชน์นี้ไม่ได้แปลว่าผลประโยชน์นะ เวลาเรามีปัญญาเข้าไปรู้อะไรเนี่ยมันจะทำให้เรามีความภาคเพียร มีความเข้าใจมีสัมมาทิฏฐิต่อสิ่งนั้นนะ มันจะมีความภาคเพียรที่จะลงมือทำจริงจัง นะเป็นอย่างนั้นถ้าทำด้วยความมืดมนความทำด้วยความโง่เขลานี่มันไปต่อไม่ได้นะบทต่อมาก็เปรียบเทียบคนขี้เกียจนะ แม้จะมีคนที่มีความเป็นอยู่ดีเนี่ยแต่ไปเจอคนขี้เกียจมีชีวิตที่ดีแล้วไป คบค้าสมาคมคนขี้เกียจก็จะจมลงในวัฏสงสารเหมือนเปรียบเหมือนกับเต่าที่ท่านว่าไว้นะ